พูดไม่ออกเลยเหมือนกันนะครับใช่แล้วตอนนี้ด้านที่งาอยู่ด้านใต้นะครับและก้นของแฮมเบอร์เกอร์อยู่ข้างบนเป็นแฮมเบอร์เกอร์ upside down กับตาลปัตรแบบสไตล์กัปตัน
ไม่จริงๆเห็นแล้วแหละแต่แบบนึกว่าเป็นสไตล์เขามั้งทำเสร็จแล้ว
ใช่
คว่ำลงอย่างนี้
ความ หรือว่าเรากลับด้านไหม อย่างนั้นเลยนี่เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ พี่ว่าวางลงไปทั้งกระดาษเลยจะดูดีมากแล้วเดี๋ยวให้เขาไปทั้งก้อนเลยเขาจะมือไม่เลอะด้วยดีไหม สัมภาษณ์ฝั่งนู้นหน่อยครับพี่อุ้มเป็นไงเป็นไง
เรียบร้อยแล้วครับฝั่งนี้
เรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> นะครับ เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาแบบเสร็จเลยนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองท่านอีกรอบหนึ่ง เมนูแฮมเบอร์เกอร์รักคำโตโตเสร็จแล้วทั้งสองท่านนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เซอร์ไพรส์ยังไม่หมดแค่นี้ครับเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองท่านนะครับนำแฮมเบอร์เกอร์2ชิ้นนี้ลงไปเสิร์ฟกับแฟนคลับด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยโซนไหนกรี๊ดดังสุดเขาจะเดินไปหาเองนะถ้าพร้อมแล้วนะครับขออนุญาตให้ทั้งสองท่านนะครับลงไปได้เลยนะ นำลงไปให้แฟนคลับได้ชิมกันเลยครับ ทั้งจานเลยทั้งจานเลยทั้งจานเลยไหมแค่นี้
ให้คนเดียวหรือว่าให้กัดกันคนละคำพี่
ให้เพียงคนเดียวเท่านั้น
ให้คนเดียวเท่านั้นเหรอ
หนึ่งคนที่เราโอเคที่สุดกรี๊ดดังที่สุด ใจเย็นใจเย็นเอาอยู่กันอยู่กัน เอาอยู่กันอยู่กัน หูแตกหูแตกแล้ว นั่นแหละเหมือนในหนังโฆษณาไงเขาทำให้กินนะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญทั้งสองท่านด้านล่างเลยนะครับ
ให้ใคร ให้ใครหรือให้ใคร
ขอฝั่งนู้น ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยฝั่งนี้
เมื่อกี้เสียงคนนี้เปล่งมาก